สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูสุพัชชา ในรายวิชาภาษาอังกฤษเสริมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ
A guitar, a guitar. A bike, a bike. A teddy bear, a teddy bear. A skipping rope, a skipping rope. A skateboard, a skateboard.
ต่อมาเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ด้วยกันนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ pants pants แปลว่าสีที่ใช้สำหรับทาค่ะ คำที่สองนะคะ kites kites แปลว่าว่าวค่ะ ต่อมาคำที่สามนะคะ chopsticks chopsticks แปลว่าตะเกียบค่ะเด็กๆ และคำที่สี่นะคะ comics comics แปลว่าหนังสือการ์ตูนค่ะ มาต่อกันที่คำสุดท้ายเลยนะคะ roller skates roller skates แปลว่ารองเท้าล้อเลื่อนหรือรองเท้าสเก็ตนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้ว คุณครูอยากให้นักเรียนค่อยๆฝึกทบทวนวันละนิดนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ขอแค่นักเรียนมีความตั้งใจ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้อยู่แล้วค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆ หลังจากที่จบคลิปวิดีโอนี้แล้ว นักเรียนอย่าลืมคัดคำศัพท์ คำอ่าน คำแปล แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำงานให้เรียบร้อย คัดด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ คุณครูรอชื่นชมเด็กๆอยู่ค่ะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากเลยนะคะที่ตั้งใจเรียน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ